วยกัน
มิสไทยแลนด์
ช่วยหาตังมาเลี้ยงพ่อกับแม่เขาสองคน
2012 รับสมัครผู้โชคดีอายุ 17-24 สมัครด้วยตนเองที่อาคารมาลีนนท์
กะ
พ่อกับแม่หน้ากับ
ทาวเวอร์ตั้งแต่ 31 มกราคมถึง
พ่อกับแม่
5 กุมภาพันธ์มงกุฎเพชรพร้อมตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุดและเงินรางวัลพร้อมของรางวัล
พ่อกับแม่ฮะน่ะก็คือพ่อกับแม่เอาไง
อืม
ช่วยกันดูแลพ่อกับแม่ให้หน้า
รวมกว่า 6 ล้านบาทรอคุณอยู่
อืม
ดูแลตากับยายวาดไปเถอะ
อืมแล้วเขาสองคนเนี่ยคะ มันเอาแกเหรอ
เอามาแก
อืม เอามาแก แล้วคณะเหรอ
ก็มาแก
เจ้าเขาอยู่ด้วยกันสองคนปะ
เพิ่งล้างโถไปหมาดๆสกปรกอีกแล้วทำยังไงถึงจะสะอาดนานๆนะมิสเตอร์มัสเซิล
แล้วเนี่ยเป็นไรล่ะ
ก็ทำงานบ้านให้พ่อแม่ ก็ ทำงานบ้านพ่อแม่ห้าพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงเวลาพ่อแม่ไม่สบายปักไปพยาบาล
อืม
แล้วก็ซื้อยามาตัว
อืม
แล้วก็ทำงานบ้านเวลาพ่อกับแม่หายดี ก็ทำข้าวให้พ่อกับแม่กิน
อื
ก็กินดื่มยามากๆเลย
ม อ๋อ
แล้วก็หายเลยตอนตัว
เจ้า
เวลาพ่อกับแม่แกมา
อืม ตอนนั้น
พ่อก็
ตอนนั้นเขาดูแลเองกะ
ช่วย ออกับพน้าเขาสองคนเนี่ยดูแลกัน
อืม ช่วยกันสองคนนี่ อืมดูแลไข่ของก็
ตากับยายว่ากับอ
อืม อืม เก่งจังเลย
เขาต้องเก็บตังค์มาเลี้ยงตัวเก่า
อืม
กับเลี้ยงพ่อกับแม่ฮะ กับ อเลี้ยงพ่อกับแม่ของอนะเลี้ยงกับพ่อกับแม่ของข้าหน้าเนาะ
ตาฉันไม่ได้เหรอ
เจ้า
ช่วยกัน
ช่วยกันเลยกะอืม
เก็บตังค์แล้วก็ห้ามซื้อของเล่นตัวเอง
อ๋อ
ต้องประหยัดตังค์
อืม
ที่พ่อมันกับแม่สอนเขาตลอดเหรอ
คุณสมศรีคะพอดีทราบตอน 213อยู่นี่ไงคะ
เจ้า
แล้วก็ห้ามเขาของเล่นตัวเอง
เจ้า
มันมีเขาหนู
อืม
ฉันมาหาทนาย
กะ
มันมีตลกเนาะ
พงษ์ค่ะ
เจ้า
ฉันชื่อมาริสา
น้องมิ้นหยอดตังไปให้ป๋ากิน
จำได้ไหม จำได้ค่ะ
ฮะยอดตังไปเพื่อป่ากินที่ไหน
ทนายพงษ์ป่วยค่ะ
ที่สวนสัตว์
นอนซมมา 2 เดือนแล้ว
ที่สวนสัตว์
น้องมิ้นเสี่ยงไปหลายบาทก่อน
อ๋อ
ฉันขอพบได้ไหมคะ
น้องมิ้นตลกดีเนาะ
เจ้าตลกดี
ได้ค่ะเชิญค่ะ
สาโลมามันตลกดีมั้ย มันแสดงคือมาดา